ฟังแอดมินรีวิวซีรีส์มาก็หลายเรื่องแล้ว วันนี้มาฟังแอดมินรีวิวตัวเองหน่อยละกัน <laughs> ไม่รู้จะมีช่องไหนมารีวิวตัวเองแบบนี้บ้างไหม ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ทั้งผู้ชมเก่าแล้วก็ผู้ชมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ แอดชื่อเกสนะครับ ทำช่องรีวิวซีรีส์ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมาทำช่องรีวิวซีรีส์ล่ะ ขอตอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะชอบดู <laughs> คือจริงๆอ่ะ ผมก็มีช่องเก่าด้วยนะ ผู้ติดตามนะเกือบ 1,000 คนแล้ว คือแต่ว่าตอนนั้นนะมันยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจน เรียกว่าทำไปเรื่อย คือก็ทำทั้งคลิปตลก คลิปทำอาหาร คลิปรีวิว คลิปสปอย คือทำหลายอย่างครับ แต่ว่ามันไม่มีแนวทางที่ชัดเจน พอได้แนวทางที่ชัดเจนก็เลยตัดสินใจเปิดช่องใหม่เป็นช่องนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ ถ้าใช่กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอออกตัวก่อนเลยว่าชอบดูซีรี่ย์จีนแนวย้อนยุคกำลังภายในมาก วงเล็บเลยนะว่ากำลังภายใน ยกตัวอย่างอย่างเช่น มังกรหยก ภาค1 ภาค2 หรือจะเป็นดาบมังกรหยก คือเรียกว่าดูหมด เรียกเอาง่ายๆว่านิยายของกิมยงเนี่ยที่ทำเป็นซีรีส์ดูหมดแล้วทุกเรื่องแล้วก็ซีรี่ย์จีนเรื่องแรกที่ดูเลยนะก็คือ ดาบมังกรหยก2 น่าจะเป็นปี 2006 ภาคเอี้ยก้วยนี่แหละ คือดักแก่มาก <laughs> พอจะเดาอายุแอดมินออกไหม ลองคอมเมนต์ทายกันดูนะ แล้วผู้ฟังล่ะ ยังจำได้ไหม ดูซีรี่ย์จีนเรื่องแรกเรื่องอะไรกัน ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับ ขอพูดถึงนักแสดงจีนที่แอดมินชอบที่สุดแล้วกัน เอางี้ให้ผู้ชมลองทายกันก่อน ลองทายไว้ในใจนะ ใบ้ให้เป็นผู้หญิง ติ๊กต็อก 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 คิดคำตอบได้ยัง จะเฉลยแล้วนะ คนนั้นก็คือ เจ้าลี่อิงนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าแอดมินชอบมาก รู้จักเจ้าลี่อิงจากเรื่องฮาวาเชียนกู่ ตำนานรักเหนือภพ ตอนนั้นแสดงคู่กับ หัวเจี้ยนหัว คือตอนนั้นอินมากนะ บอกเลยว่าแบบ คือตอนนั้นดูแล้วคืออินมาก ยิ่งตอนที่ใกล้จะจบเรื่องดูแล้วก็น้ำตาไหลออกมาเองเลย อินกับความรักของพระเอกกับนางเอกมาก แล้วก็ตามดูทุกเรื่องเลยนะที่เป็นแนวย้อนยุคของเจ้าลี่อิงอะไม่ว่าจะเป็นฉู่เฉียวจอมใจจรชน จู่เซียนกระบี่เทพสังหารหรือจะเป็นนางโจร แล้วเรื่องล่าสุดที่แอดมินตั้งตารอคอยอยู่เลยก็คือปัตตภีไร้พ่าย คือบอกเลยว่ารอนานมาก เห็นข่าวออกมาตั้งแต่ปี 2022 จนตอนนี้ปลายปี 2023 แล้วเห็นว่าจะฉายทาง VTV นะ ก็ยังตั้งตารออยู่ ก็ที่ออกมาทำคลิปนี้นะครับเพราะอยากให้คนที่ ติดตามเนี่ยรู้จักแอดมินมากขึ้น ตอนนี้ผู้ติดตามก็ 100 กว่าคนแล้วทำช่องได้ประมาณ 1 อาทิตย์เอง สำหรับแอดก็คือถือว่าไวนะไวมากเลยแหละ ก็ขอบคุณคนดูทุกคนจริงๆก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆอะไรดีไม่ดีอยากให้เพิ่มอะไร ก็ลองคอมเมนต์ติชมกันได้ จะได้นำไปปรับใช้ให้มันดีขึ้น วันนี้ก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะพูดอะไรต่อเอาไว้ถ้านึกออกจะทำคลิปออกมาพูดใหม่แล้วกันนะ ก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ